เป็นไง มันต้องเล่นกับความรู้สึกแฟนบอลอย่างนี้เลยเหรอ มันต้องเหนื่อยทุกนัดอย่างนี้เลยไหม โอ้โห ถามใจคุณดู ทุกวันนี้เป็นไบโพล่าแล้ว แฟนแมนยู ไอเราเนี่ย ก็อุตส่าห์ใส่เสื้อแชมป์ คืนนี้เลยเขาจะเป็นแชมป์แล้ว ก็หวังว่าเฮ้ย มันจะเล่นได้ง่ายๆหน่อยวะ เผื่อแบบมามีฮึดในช่วงท้ายฤดูกาล ก็เข้าใจแหละว่าโฟกัสของเราเนี่ยมันอยู่กลางสัปดาห์ แต่ในบอลลีกอะช่วยกระหายหน่อยได้ไหม ช่วยทำให้แฟนบอลอย่างเราเนี่ย ดูบอลแบบไม่ต้องเครียด ผมงอกจะขึ้นหมดแล้ว ก็เข้าใจนะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย เวลาเจอทีมที่บีบ press หนักๆเนี่ย มักจะลุกลี้ลุกลนไปไม่เป็น แต่ก็ไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้ ก็ในนาทีที่ ยี่สิบสาม เนี่ย โอ้โห นึกว่าเจอกับลิเวอร์พูล เขาบีบ press ใส่เราเลย ดอกูเสียบอล จ่ายเข้ากลาง เขาจ่ายให้ไอเซเมนโยยิงเข้าไปแบบสุดสวย นึกว่าเจอลิเวอร์พูล นึกว่าเจอเอซีมิลาน โอ้โห เสื้อแดงดำ โอ้โห หนักขนาดนี้เลย แล้วก็บิวอัพก็ไม่เป็น บิวอัพก็ไม่ได้ เวลาโดนเขาบีบ press ใส่เนี่ย แต่นี่ดีนะ ที่บอร์นมัธเนี่ยเขาเหลือสิบคน จริงๆมันก็ควรจะสิบตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วล่ะ ที่โอ้โห คุณไปสไลด์แล้วโดนขากันนะโชคงั้นนะ มันทำให้ผมนึกถึงคาไซมิโร่หรือดอกู ที่เราก็โดนกันแบบนี้ แต่เราโดนใบแดงไง แต่เขาไม่โดนไง โอเคก็ยังเฮ้ย เห็นใจ เดี๋ยวจะโดนด่า อ่ะให้ใบแดงมาหลังอ่าช็อตมัสลาอุยดีกว่า โอเคแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากที่เริ่มมีแรงฮึดสู้หลังจากเปลี่ยนผู้เล่น แล้วก็คู่ต่อสู้เหลือสิบคน บางอุยเรียกฟาวล์ได้ หลังจากนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พยายามที่จะตีเสมอ แต่การพยายามของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย มันดูเล่นกันไม่ค่อยเป็นทีมเท่าไหร่ ตะบี้ตะบันเข้าใจว่าอยากช่วยทีม แต่ควรจะสงบสติอารมณ์ แล้วก็เล่นกันเป็นทีม นี่ถ้าแพ้ หนึ่งศูนย์ และเขาเหลือสิบคนนี่ตายนะ โอ้โห เหมือน feel ก็แบบว่าเรามีแรงฮึกเหิมจากศึก เอฟ เอ ครับ เราพบกับอาร์เซนอล เราเหลือสิบคน เราแม่งยันจนยิงจุดโทษได้ แต่พอกลับมาบอลลีกก็แพ้ แล้วนัดก็เจอลียงอีก แม่งมีแรงฮึดสู้เว้ย เราแม่งกลับมาเฟอร์กี้ time แล้วก็มาแพ้นิวคาสเซิล มันเหนื่อยนะ ไบโพล่านะ โอเค หลังจากเขาเหลือสิบคนเนี่ย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พยายามที่จะตีเสมอ ขึ้นทางซ้าย หลังจากเขาเหลือสิบคนในนาทีที่เจ็ดสิบ ขึ้นแต่ทางซ้าย มุกเดิมๆ คอร์สเข้ากลาง มุกเดิมๆ คอร์สเข้ากลาง ไม่มีมุกใหม่เลย โอ้โห ต่อบอล เล่นตรงกลาง ทำครั้งอยู่สองครั้งแต่ก็พยายามคอร์สบอล ทางซ้าย สุดท้ายมันมาสำเร็จเว้ยโอ้โหในนาทีที่เก้าสิบบวกหก ไม่น่าเชื่อ สากกระเบือที่ไม่ยิง สากกระเบือที่โอ้โห มันมาช่วยทีมในนัดนัดนี้ ไอเราก็ดีใจเป็นบ้า โอ้โห ดีใจกับ กับแมนยูที่ตีเสมอบอร์นมัธ เรามาอยู่ในยุคที่แมนยูเนี่ยตีเสมอบอร์นมัธแล้วดีใจเป็นบ้า นัดตอนนี้แข่งกันไปแล้ว สามสิบสี่นัด โอเค เหลืออีกสี่นัดไว้พวกเรา ผมว่าเล่นในยูโรป้า พวกเรายังมีความกระหายมากกว่า แต่ในลีกเนี่ยเหลืออีกสี่นัด อดทนเอา นะ ก็ จริงๆสู้เขาไม่ได้เลยด้วยซ้ำ พอเขามาเหลือสิบคนก็ถึงจะสู้ได้ โอ้ยเอาทุกคนคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย